ขอเป็น feature แพงดาวสวยเป็น feature ราคาหมื่นหนึ่งไปดีครับ feature ราคาหมื่นหนึ่งแต่เราซื้อในราคาสามพันดีครับซื้อสองรอบนะครับเกมนี้เหรอ อันนี้คือซอมบี้ที่เองหมายถึงเหรอ หรือว่ายังไง ใช่เหรอ กูไม่ได้เรียก อาจจะซอมบี้มันคาร์บอยได้หรือเปล่าเนี่ยบางคนก็เรียกคาร์บอย ครับอ๋อแต่คุณเรียกว่าซอมบี้ อ๋อโอเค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 ไม่ว่ากันไม่ว่ากันไม่ว่ากัน ไม่ว่ากันไม่ว่ากันเรียกอะไรก็ได้ท่านผู้ชมนะที่มึงเข้าใจเองนั่นแหละเออ เรียกอะไรก็ได้ที่เองเข้าใจอะน้อง ขอเป็นวายตรงกลางหน่อยเกมวายยาวตรงกลางหน่อยเกมวายยาวตรงกลางหน่อยเกมขอวายยาวตรงกลาง วายยาวตรงกลางไม่มาคือจบเหนะท่านผู้ชมนะ มีค่ายอันนี้ไหมครับแอดโอโดใหญ่ไม่แน่ใจท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาให้นะ ไม่น่าไม่น่าเคยเห็นหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันว่ะโหแล้ววายยาวเราไม่มาท่านผู้ชมนะ โอ้โหแล้วมาตรงนี้แต่ว่ามัน มันไม่มีวายติดไว้ด้วยดิเดี๋ยวท่านผู้ชมนะเท่าไหร่คูณสอง โอ้สองพันแปด โอเคคูณสามเท่าไหร่ดอกนี้แพงป่ะสิบสองครับปัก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 ห้าหมื่นโอเคได้มาหมื่นหนึ่ง เชี่ยเราได้ feature แพงไงท่านผู้ชมนะเราเรียนรวยไง ถ้าหากไม่ได้ feature แพงกับไอ ตัววายเมื่อกี้วายยาวช่วยตอนสุดท้ายแล้วก็จบเหเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ โอเค ซื้อ สองพันเก้า ได้มาหมื่นหนึ่งเมื่อกี้นี้ซื้อ feature อ่ะไม่รู้ซ้ำเป็น feature หนึ่งท่านผู้ชมนะอีกรอบจัดไป อีกรอบจัดไป เป็น feature ถูกโอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร feature ถูกไม่เป็นไร ชิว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  ถึงจะเป็น feature ถูกเราก็รวยได้ท่านผู้ชมครับ ถ้าหากมันมีวายยาวมานะคือตัวสำคัญที่สุดผมว่าก็คือไม่ไม่ว่าจะ feature ไหนนะ คือตัววายที่มันเป็นยาวๆท่านผู้ชมครับ ถ้าหากวายยาวมาคือแบบคือมึงเตรียมรับรับหลักแสนอะ หลักแสนมาเผื่อเอาไม่อยู่เลยซ้ำท่านผู้ชมนะ เออเผื่อ เออ feature หมื่นหนึ่งอีกแล้ว มาโคตรดีโอเค feature หมื่นหนึ่งมีโอกาสออก สิบเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชมนะแต่ว่าเราได้สองดอกติดนะท่านผู้ชมเอาแล้วขอให้เป็นวายยาวนะเกมนะอยากให้มันมาเร็วๆก่อนว่ะสำหรับตัววายยาวท่านผู้ชมนะผมว่ามันน่าจะลั่นแน่ๆถ้าหากว่าวายยาวมานะขอให้มันมีตัววายอยู่แถววายกลมนะวายกลมอยู่แถวสอง สาม สี่ สอง สาม สี่ เตรียมตัวรับวายยาวอ่ะ โอ้โหแล้ว วายยาวกูอยู่ไหนวายยาววายยาววายยาวโอ้ my god โอ้โหวายยาวไม่มาคือเราเจ๊งนะท่านผู้ชมนะถึงจะเป็น feature แพงก็ตามไม่มาคือเราเจ๊ง ไม่มาคือเราเจ๊งเรียบร้อย โอ้โหแล้ววายมึงมาตรงนี้ทำไม เองไม่มาตรงที่มันมีตัววายกลมมามันไม่มันไม่สวยเท่าไหร่อ่ะสี่พันหรอวะเฮ้ยอันนี้มาช่วยสวยอยู่เกมเท่าไหร่ไอตัวเคโอ้โห เท่าไหร่ กำไรแหละท่านผู้ชมซื้อไปสามพันได้มาหกพันเจ็ดนะกำไรแหละ แต่ว่ามัน ถ้าหากว่ามันช็อตแรกที่ว่าเหลือสองหมุนสุดท้ายท่านผู้ชมนะถ้ามีวายกลมแถวสองแล้วตรงนี้มาอีกมันน่าจะรวยกว่านี้ท่านผู้ชมนะแต่ว่าก็ถือว่ารวยท่านผู้ชมนะอย่าเป็นฟีเจอร์ถูก เอาเป็นฟีเจอร์ราคา ห้าพัน มีแต่ตราในอำเภอมาท่านผู้ชมนะ มีแต่ตราในอำเภอมาถือว่าสวย คือตราในอำเภอก็คือมันจะเปลี่ยนสัญลักษณ์ตัว A K Q J เป็นตัวเดียวกันทั้งหมดทั้งหน้าจอนะท่านผู้ชมนะ ก็คือนั่นแหละก็ตามที่เห็นนี่แหละท่านผู้ชมนะเปลี่ยนเป็นตัวตัวไหนตัวหนึ่งทั้งหน้าจอสำหรับสัญลักษณ์ตัวไออักษรนะ ย้ำสำหรับตัวอักษรเท่านั้น แต่ถ้าหากมันว่ามันมันมันเป็นตัวตรานะตราในอำเภอที่แบบเป็นเหมือนกับโล่อะคือมันจะเปลี่ยน ตัวละครให้เป็นตัวเดียวกันหมดทั้งจอ เกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ไม้นี่เหรอ นี่ไงคุณเราลงแล้วเอาคุณลงสี่แล้วไงต่อเกม ล็อกไหมล็อกไหมโอ้โหแต่ว่า ในฟีเจอร์อันนี้มันไม่ล็อกว่ะท่านผู้ชมนะสำหรับตัวคุณเนาะเกมลิงหน่อยครับวันนี้ผมแตกมาครับคุณเซฟบอกเกมลิง พี จี เหรอน้อง กำไรมานี่ประมาณห้าร้อยโอเคซ้ำอีกไม้หนึ่งท่านผู้ชมพอละ ไปกันท่านผู้ชมนะ เป็นฟีเจอร์แพงเยสตาเคไอเหี้ยแม่งโคตรลั่นว่ะ ฟีเจอร์โคตรลั่น ฟีเจอร์คือแบบสลับถูกสลับแพงเลยท่านผู้ชมนะเอาไปกันต่อ เอากันต่อมาขอวาย ขอวายยาวอ่ะขอวายยาวแล้วก็มีวายกลมอยู่ในช่องนั้นตอนนี้วายยาวมา โอ้อย่าคือมัน ให้มันเป็นสามแถวหน่อยเว้ยวายตั้งห้าตัวเกม มันเสียดายของไอ้สองเอ้ย อะไรสองร้อย โอ้ยช็อตที่วายมาก็ขอกองกองกันอย่างนี้เออกองกองกันอย่างนี้เออชอบ อะไร โอ้โห เรียบร้อยท่านผู้ชมผมว่าวายยาวน่าจะไม่มานะ วายยาวไม่มาคือโอ้โหมึงจะมาตรงนี้ทำไม มันเสียดาย อะไรวะคนดูแปดสองพันแปดเรียบร้อยขาดทุนกำไรอ่ะกูกำไรพันหนึ่งอ่ะเออ แล้วก็กำไรนะท่านผู้ชมนะเราเข้ามาเกมนี้กำไรอยู่นะ ไปกันต่อ สี่สิบกับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฟีเจอร์ถูกน่าจะไม่ลงหรอกมั้งเรียบร้อยฟีเจอร์ถูกบอกถามหาคุณหรอกูมาให้ก็ได้เออ ขอโทษได้ไหมขอโทษได้ไหม ถามหาฟีเจอร์ถูกอ่ะขอโทษได้ไหม น่าจะเกลือท่านผู้ชมไม้นี้เดี๋ยวเราซ้ำอีกไม้หนึ่งเผื่อมันเข้าฟีเจอร์แพงไงเมื่อกี้เนี่ยมันสลับฟีเจอร์อื่นๆแล้วก็ฟีเจอร์แพงเนาะ เออค่อนข้างปั่นเข้าง่ายนะหนูสำหรับฟีเจอร์แพงนั้นนะท่านผู้ชมนะ อีกครับอีกสองรอบครับรับประกัน รับประกันโอ้ยก็พูดไปเรื่อยคนดู เอาไอ้เชี่ยมันจริงๆอันนี้คนดูมันสลับแบบถูกแพงถูกแพงไอ้เชี่ยเกมนี้ดีว่ะ ตัวเนี้ยดีตัวเนี้ยดี ปกติจะไม่ใช่อย่างนี้ปกติคือจะไม่ใช่อย่างนี้ มันต้องมีสักช็อตบ้างแหละที่มันจะมีวายยาวมาตั้งแต่แรกๆอ่ะท่านผู้ชมนะ ต้องมีสักช็อตบ้างแหละที่มีมีวายยาวมาตั้งแต่แรกๆอ่ะเกม วายยาวนะเพื่อนวายยาวนะเพื่อนวายยาวลองเอ้ยเอ้ยเอาสวยอันนี้คือสวยอันนี้คือสวยมีโอกาสกำไรหนักมีโอกาสกำไรสูงมีโอกาสกำไรสูง เอาเท่าไหร่ครับสามพันเก้าต่อหนึ่งดอกอุ้ยตัวแพง อุ้ยตัวแพงเท่าไหร่ สามพันสองแล้วตอนนี้เท่าไหร่บับสองพันกว่าๆแล้วก็ตัวแพงไปเกม อือหือเท่าไหร่ครับเบอร์เบอร์เบอร์สองพันเก้าแล้วก็ โอ้โหกำไร หมื่นห้า ไอ้เชี่ยลั่นจัดเกมเนี้ย คือสลับฟีเจอร์ถูกฟีเจอร์แพงฟีเจอร์ถูกฟีเจอร์แพงเลยท่านผู้ชมมาสำหรับ ลั่นจัดโอ้โหคนดูผมบางคนดูตั้งนมตั้งนานคนดูก็ไม่บอกกันเนาะ โอ้ยลั่นเด้อเนออยากจะบอกเด้อลั่นเด้อฟีเจอร์นี้เด้อซื้อสามพันเด้อท่านผู้ชมเด้อ เอาฟีเจอร์ห้าพันก็ถือว่าโอเคโอโอเค แอดโอแก้แค้นพิเศษให้ผมหน่อยครับ อย่างงั้น หนึ่งพันเอามาลงครับขอห้าร้อย อะไรคือขอห้าร้อยหนึ่งพันไม่ลงคือยังไงไม่เข้าใจ โอเคเท่าไหร่ น่าจะเกลือหรือเปล่ามาเนี่ยอืมดีครับบัตโอโดใหญ่สวัสดีนะครับคุณกิติการสวัสดีครับผม อันนี้คือฟีเจอร์ราคา ห้าพัน นะถ้าหากเราซื้อแบบไม่ไม่ได้สุ่มนะท่านผู้ชมนะถ้าหากเราซื้อแบบไม่ได้สุ่มอันนี้คือฟีเจอร์ราคา ห้าพัน ดูมันจ่ายนะท่านผู้ชมนะดูมันจ่ายแล้วนะ ดูมันจ่ายแล้วนะท่านผู้ชมนะ ดอกละสองร้อย สามร้อย คือวายยาวที่มาน่ะค่อนข้างสำคัญมากๆนะท่านผู้ชมนะอืม แบบนี้กำไรรอบละห้าสิบพันก็เอาครับอ๋อสวยๆแต่นี่ขาดทุนสี่ร้อยนะ ไปฟีเจอร์ไปเพื่อนฟีเจอร์ไปเพื่อน เอาเป็นฟีเจอร์วายยาวท่านผู้ชมครับเป็นฟีเจอร์วายยาวฟีเจอร์นี้ก็ดีลุ้นแค่ให้เป็นตัวแพงแถวหน้าก็พอ ลุ้นแค่เป็นตัวแพงแถวหน้าก็พอท่านผู้ชมนะโดไม่พักเลยนะครับก็ธรรมดา แต่คูณหนึ่งว่ะคูณหนึ่งน้อยว่ะ คูณหนึ่งแม่งน้อยว่ะคุณดู คูณหนึ่งมันน้อยอ่ะ เท่าไหร่ สามพันกำไรแหละกำไรแหละ เฮียลั่นจัด ทีเด็ดคนดูบอกอ่ะฮะ โอ้เป็นฟีเจอร์อ่ะอันนี้คือฟีเจอร์ตรานะท่านผู้ชมราคา ห้าพัน เช่นกันราคาเดียวกับอ่าฟีเจอร์ดาวอันนึงแต่ถ้าหากว่ามันมาคู่จะเป็นฟีเจอร์ราคา หนึ่งหมื่น นะท่านผู้ชมนะก็คือจะเปลี่ยนตัวอันนี้เป็นตัวแพงอ่ะเออ ก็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 กำไรแหละเกมกำไรแหละ ไม่ว่ากันไม่ว่ากันกำไรแหละ เท่าไหร่โอ้ยวายติดต่อกันหน่อยเว้ยวายยาวๆหน่อยเว้ย เท่าไหร่บับบับบับตัวถูกวายงามๆเท่าไหร่ดอกนี้งามๆเต็มจอครับตัวแพงครับพันสามกำไรมานี่กำไร แต่อาจจะไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้นนะผู้ชมครับ เพราะว่ามันไม่มีวายคือถ้าหากเราเข้าฟีเจอร์นี้แล้วเราสามารถมีโอกาสที่จะได้ตาตาในอำเภอด้วยนะตาแบบตาเป็นดาวอ่ะตาเป็นดาวด้วยก็จะเป็นการเข้าฟีเจอร์แพงไปอีกท่านผู้ชมนะก็คือจะได้วายห้าตัวนั่นเองท่านผู้ชมครับ ทั้งคืนยังได้ครับแบบนี้อ่าฮะกำไรพันหนึ่งเอาเอาเอาไอโอเอาไอโอไอโอเอาใครไม่เอาแต่กูเอาอ่ะ ใครไม่เอาแต่กูเอาอ่ะโอเคเป็นฟีเจอร์ราคาพันสวยเฮ้ย มันง่ายจังวะคุณดูปกติมันจะลงแต่ฟีเจอร์ไอ ฟีเจอร์ถูกตลอดเลยนะโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลงฟีเจอร์ถูกแต่อันนี้มันทรงรู้สึกว่ามันลงง่ายกว่าปกตินะท่านผู้ชมนะ สำหรับฟีเจอร์แพงนะท่านผู้ชมนะเอ้ย ค่อนข้างมาดีหรือเปล่า Nolimit City วันนี้ของเราท่านผู้ชมนะ เออ ก็ลั่นอยู่นะถ้าหากเองลงอย่างเงี้ย อุ้ยโอ้โหแล้ว เต็มจอครับตัวแพงครับ พันสี่ก็ได้อยู่ ก็เอาอยู่ก็พันสี่ก็ก็คิดอยู่ก็เอาอยู่ เททั้งจอไปดีครับพันหกดีครับ เททั้งจอไปดีครับพันแปดร้อยไปดีครับ ตัวสิบทั้งจอไปดีครับตัวถูกสุดครับโอ้กำไรสองพันก็เอาใครไม่เอาบ้างกูเอาสองพันห้าเมื่อกี้เนี่ยเอาไปกันต่อ ไปกันต่อ เป็นฟีเจอร์หมื่นหนึ่งไปดีเป็นผมกำไรรอบละเท่านี้ก็เอาเหมือนกันครับคนดูบอกโอ้ย เกมบั๊กหรือเปล่าท่านผู้ชมเกมเนี้ยขอคนดูอย่าเพิ่งเบื่อกันนะผมขออนุญาตปั๊มก่อน คือเกมนี้อาจจะเป็นเกมที่ทำให้เราแบบปั๊มทุนตัวเองกลับมาเยอะๆได้ท่านผู้ชมนะ อาจจะเป็นเกมนี้แหละท่านผู้ชม ขอวายที่เป็นตัวยาวมาลงกับแถวที่ต้องการอืไม่มา วายยาวหน่อยเว้ยวายยาวหน่อยเว้ย วายยาวหน่อยเว้ย โอเควายสวยคูณหกเอาวายคูณหกถือว่าสวยครับผม เท่าไหร่ พันหนึ่งอันนี้งามๆอุ้ย งามๆเท่าไหร่เหล่านี้ สามพัน โอเคเท่าไหร่ เชี่ยหมื่นสี่บักเปล่าแอดไม่แน่ใจ แต่แม่งลั่นไง ผมบอกแล้วครับผมเติมไปสองร้อยได้มาสองหมื่นสี่เชี่ย มีสิทธิ์กำไรหลักล้าน นั้นเนี่ยทรงเหมือนจะจ่ายวันเนี้ยเฮ้ย ทรงเหมือนจะจ่ายเองพูดเข้าหูพี่บ้านน้องชาย อ่าฟีเจอร์ถูกบ้างฟีเจอร์ถูกบ้างโอ้ยฟีเจอร์ถูกแบบน้อยหน้าผู้ชมนะกูไม่มาสักทีเลยฟีเจอร์ถูกแบบว่าน้อยหน้าผู้ชมนะโอเคโอเคโอเคเฮ้โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเคฟีเจอร์ถูกแม่งน้อยหน้าผู้ชมนะลองปรับ bet เพิ่มค่าแอดโอ มันจะคือป่ะล่ะท่านผู้ชมผมว่ามัน ปรับ bet ขึ้นก็ซื้อหกพันก็ ถ้าหากมันไม่มาถ้าหากมันมาแต่แต่ว่ามันมาดีนะวันเนี้ย ผมกลัวมันจะอันนี้ไงอันนี้ขาดทุนสองพันท่านผู้ชมนะ เกมจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยเลยเลยไหมครับถ้าเราซื้อไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจคือผมเองซื้อเป็นฟีเจอร์สุ่มนะท่านผู้ชมฟีฟีเจอร์สุ่มคือฟีเจอร์นี้มันจะมีโอกาสออกฟีเจอร์ถูกราคา หนึ่งพัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฟีเจอร์ราคา ห้าพัน สิบเปอร์เซ็นต์ ฟีเจอร์ราคา ห้าพัน อันนี้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ฟีเจอร์ราคา หนึ่งหมื่น อันนี้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟีเจอร์ราคา สามพันเจ็ดร้อย อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็ จะ feature อะไรก็ตามสี่อันนี้คือสี่สิบต่อหกสิบ ผมว่าถ้าหากเราลงที่สี่สิบคือเรา อาจจะไม่ได้การันตีกำไรนะท่านผู้ชมนะ แต่ผมว่ามันดีกว่า feature ราคาอันเนี้ย โอเคใช่ไหมแต่เราลงทุนไปประมาณพันสองพันเก้านะกับ bet สิบท่านผู้ชมนะ bet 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 สิบสองอ่ะเออ ก็ค่อนข้างกำไรท่านผู้ชมไหมขยับ bet ไปที่ bet ยี่สิบห้าราคาหกพันท่านผู้ชมนะลองเล่นที่ bet สูงกันมาบ้างท่านผู้ชมนะอาจจะสลับกำไรแล้วก็ขาดทุนแต่ก่อนที่จะไปทำอะไรก็ตามท่านผู้ชมครับเรามาเล่นกิจกรรมกันดีกว่าสำหรับใครอยากรับอั่งเปาฟรีผมให้อั่งเปาฟรีกันนะครับท่านผู้ชมนะ ใครอยากรับอั่งเปาฟรีเอาว่าทายตัวเลขหลักร้อยกันเข้ามาพิมพ์ตัวเลขมาหนึ่งตัวเลขทายตัวเลขหลักร้อยกันเข้ามาหนึ่งตัวเลขท่านผู้ชมครับ ทายกันเข้ามาเริ่ม ก่อนที่จะไปทำอะไรท่านผู้ชมนะเล่นกิจกรรมกันก่อนเลยรับห้าสิบเปลี่ยน bet bug หายเอาดีๆคนดู ไม่เอาแบบนั้นสิ ไม้นี้ไม่ว่าจะได้ feature อะไรก็ตามแต่หลักร้อยเกมนี้ออกมาเป็นตัวเลขอะไร กำไรเอ้ยใช่ใครทายถูกร่างเปาไปเลยช่วงนี้ พี จี เกลือเหรอครับที่สุด ที่สุดไม่เฉพาะช่วงนี้ครับเป็นมาตลอด ไม่เหมือนกับ สองสาม ปีที่ผ่านมา พี จี ผมค่อนข้างรักนะครับในเมื่อประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมานะแต่พักนี้ โคตรเกียร์ โคตรเกลือเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะท่านผู้ชมนะคนละหนึ่งไลค์จิ้มกันเข้ามาให้ขับไอโอโดใหญ่กันหน่อยนะท่านผู้ชมนะมีคนโหวตว่ากดไลค์แล้วตั้งหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดท่านแต่ว่ามีเพียงแค่หนึ่งร้อยคนเองที่กดจริงๆนะท่านผู้ชมนะ เฮียมันเศร้าใจจริงๆไข่ม้าเอ๋ยกดไลค์ยังกดแล้วค่ะกดแล้วครับมึงโหวตกันเข้ามาทำไมในเมื่อมึงยังไม่กดนะคนดู ภาคนี้ พี จี ลงยากจริงครับอันนี้จริงๆต้องผม bet หกผมได้ สองหมื่นสี่พัน ที่กี่เท่าไม่รู้แหละว่าคนดูแต่ว่าพี่ซัดไปก่อนท่านผู้ชมนะสำหรับ feature เกมเกมนี้ ปิดรับออเดอร์ มา feature แพงท่านผู้ชม ห้าพันเก้าร้อย ขอเป็น feature ดีๆเกม โอ้โหเป็น feature ถูกท่านผู้ชมนะ เกือบเดือนแล้วค่ะ พี จี มาดูกัน feature ถูกตัวเลขหลักร้อยจะออกมาเป็นตัวเลขอะไรนะท่านผู้ชมปิดรับออเดอร์แล้วก็ไปกันต่อ กดราคาคุณพลอยขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับ มาดูขยับ bet ขึ้นมันจะทรงดีด้วยหรือเปล่าท่านผู้ชมนะ เผื่อจ่ายไม่ถึงร้อยเลยมันเนี่ยเกมเผื่อจ่ายไม่ถึงร้อยเลยมั้งมึงก็ใจร้ายกับกูไปไหมเกม เฮ้ยตัวเลขหลักร้อยคือเป็นตัวเลขอะไร หลักร้อยหมุนสุดท้ายแล้วเป็นเลข เป็นเลขสี่ ตัวเลขหลักร้อยเกมนี้เป็นเลขสี่มีกี่ท่านมีกี่คนพิมพ์เลขสี่กันเข้ามา ใครชอบสี่บ้างเฮ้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 สามต่อขอ feature แพง อย่าเป็น feature ถูกเหมือนเมื่อกี้นี้ โอ้โหฟาก ขึ้น bet ปุ๊บนี่คือแห้งกิฟเลยครับคุณดู ขึ้น bet คือแห้งเลยอะ ทำไมเป็นอย่างนี้อะเอาแล้วคุณดู โอเคคนไร้รับเปล่าฟรีมีประมาณนี้ครับลองปิดเทอร์โบลองเปิดเทอร์โบ เรียบร้อยดีครับคิดถึงมันฝรั่งเลยครับโอพอครับได้เวลาจ่ายคืนเฮ้ยเอาดีๆเกม เชียร์แล้วกูแต่ว่าเราเอาเข้ามาที่แสนเดียวเองนะ อ่ะไม้เดียวไม้สุดท้ายแล้วไปแล้วไม่อยู่นะไปละไปละ เออว่าแล้วเพิ่ม bet ทิปหายแล้ว feature ถูกสามดอกติดเลยว่าคนดูใครแม่งเป็นคนคิดเริ่มต้นให้กูเพิ่ม bet ว่าคนดูมึงก็ดูโลภมากอย่างนี้แต่ท่านผู้ชมนะ bet สิบมันก็ดีอยู่แล้วกำไรทีละพันสองพันกูก็ขึ้นมาตั้งสามหมื่นแล้วคนดู bet มันก็ดีอยู่แล้วขออีกไม้ครับคนดูบอก โอ้ bet อันนี้ลองปิดเทอร์โบแล้วเปลี่ยน bet ครับคนดูบอก ปิดเทอร์โบแล้วเปลี่ยน bet เหรอ ปิดเทอร์โบแล้วเปลี่ยน bet เก้าพันเลย มานี่ค่อนข้างเอาจริง ปิดปิดเทอร์โบแล้วเปลี่ยน bet ขยับเป็น bet มันล็อกไว้ bet สิบครับรอดูครับมันหลอกให้เราตายใจเฮ้ยเอาดีๆลด bet ดูดิ ไม่น่าจ่ายแล้วไม่รู้แหละแต่ใส่ไปก่อนครับ feature ราคา bet สามเจ็ดขอเป็น feature แพง โอ้ย มึงไม่เป็น ถ้าหากเป็นตรามาด้วยนะมึงเอ้ยมึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่ ว้ายราคาฟรีเกมสามหมื่นนะกูเอาหมดนะเกมกูอยากจะบอกกูฟาดเรียบนะครับผมกูฟาดเรียบนะครับผม กูอยากจะบอกให้เกมกูฟาดเรียบโอ้โหสิบทั้งจอให้น้อยเกินกูสี่พันว่ะ มันเป็นตัวถูกท่านผู้ชมมันเป็นตัวถูกนะครับผมให้ห้าสิบครับผม โอ้ตัวคิวว่ะเท่าไหร่สามพันอู้กำไรท่านผู้ชมกำไรกำไรกำไรเกมนี้กำไรเกมนี้กำไร โอ้เท่าไหร่ขอเป็นตัวแพงเจเหรอวะขนาดเจยัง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 สองพันอะ แม่งให้แต่ตัวถูกๆกูเกม เท่าไหร่ตอนนี้ เจ แล้วก็หมุนสุดท้ายโอ้โหจบแล้วท่านผู้ชมครับได้กำไรมาประมาณ ห้าพัน นะ กำไร ห้าพัน เล่นตามใจแอดโอเลยครับถ้าเชื่อคนดู ก็รวยกันทุกคนไปแล้วครับอืมก็ดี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 ถ้าเกิดกูเชื่อมึงคนดูมึงก็รวยไปนานแล้วใช่ไหมพี่ก็ซ้ำไปหนึ่ง step น้องชายพี่ไม่หวั่นเกรงพี่ไม่เกรงกลัวแล้วก็มาเป็น ตาดาวโอ้ยโอเค feature นี้ดี feature นี้ดีแล้วเราได้คูณสามดี feature นี้ดีคือแทบการันตีกำไรท่านผู้ชมครับ feature นี้การันตีกำไรเราลงทุนไป เก้าพัน นะ แปดพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ท่านผู้ชมครับ คูณสามแล้วมึงเออขอตัวแพงทางหน้าไป อุ้ยตัวเคว่ะ โอ้โหเคไม่มาแถวหน้า เท่าไหร่ ห้าพันเก้า โอ้โหขาดทุนสอง สามพันท่านผู้ชมครับ แสนมาคนดูบอก คือแตกทวิตบาซ่ามาแสนหนึ่งอ่ะคุณเอ็กซ์ ไปกันต่อขออนุญาต นั่งโลภประเด็นครับ เอาสวย โอ้ย ทำไมไม่เป็นตามาด้วยเพื่อนกูจะรวยอยู่แล้ว ทำไมไม่เป็นตามาด้วยครับเพื่อนกูจะรวยอยู่แล้วเกม โอ้โหขอตัวแพงๆมาตัวคิวอ่ะคิวก็ได้อยู่ ถ้าหากฟีเจอร์นี้มาอย่าพยายามให้มันมีฟีเจอร์ไอตัว อย่าพยายามให้มันมีไอตัว ตัวละครมาเพราะว่ามันจะกีดขวางการจราจรเราท่านผู้ชมนะมันจะทำให้เราแบบว่าไม่ค่อยรวย โอเคยิ่ง ยิ่งตัวเยอะยิ่งดีอ่ะยิ่งยิ่งโอ้เท่าไหร่จากแพงไหมได้สิบอีกแล้วว่ะตัวถูกว่ะคนดู โอ้โหตัวคนมาทำไมไม่อยากได้ไม่อยากได้ตัวละคร ตัวละครลับผู้นั้นแม่นไผ ที่มาเฮ็ดให้ใจอ้ายบ่คือเก่า เอทั้งจอครับเอทั้งจอครับ สองพัน กว่าๆครับ แล้วก็ทั้งจอเออ งามๆทั้งจอชิวทั้งจอครับผมเท่าไหร่ครับกำไรมาร้อยกว่าๆอินโดกับลาวหนึ่งหนึ่งแล้วครับสูงรอกินเต็มเฮ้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  ไปกันต่อ ฟีเจอร์แพงหน่อยเว้ย อ่ะสวย โอ้ฟีเจอร์เดิมอ่ะ ฟีเจอร์นี้ก็ได้อยู่แหละมั้งได้อยู่แหละฟีเจอร์นี้ก็ได้อยู่อย่างนั้นมันก็ได้อยู่ไม่นะ กำมันอย่างนั้นก็ไม่อาจอาจจะไม่ได้เจ็บหนักอ่ะ อย่างน้อยๆก็อาจจะไม่ได้เจ็บหนักตัวเคว่ะเครวยว่ะเครวยแปดร้อยเท่านั้นคนดูครับอุ้ยตัวแพงหน่อยเกมตัวสี่ทั้งจอว่ะ สี่พันหก แล้วไม่ค่อยแพงเท่าไหร่สนุกใช่ไหมครับเกมนี้เกมเกมผมเองก็เคยแบบ คือถ้าหากว่ามันเข้าอย่างเงี้ยมันสนุกท่านผู้ชมนะแต่ถ้าหากว่ามันจะมีฟีเจอร์ไอ้ ถ้ามันลงแต่ฟีเจอร์ถูกอ่ะมันจะไม่น่าเล่นท่านผู้ชมครับผมเองก็ เกมนี้ผมเองก็ค่อนข้างเล่นบ่อยอยู่นะครับท่านผู้ชมนะเวลาเข้ามา Nolimit City จะมีจะมีคนขอเกมนี้ค่อนข้างบ่อยอยู่นะท่านผู้ชมนะ คิวของจอครับผมขยัน bet ขยับ bet แล้วโคตรสนุกครับคนดูบอกอ่าฮะ โคตรสนุกแม่งกำไรร้อยหนึ่งกูจะรั่ว <laughs> ซื้อ แปดพันเก้าร้อยยี่สิบห้า จ่ายกูมา เก้าพันเก้า เก้าพันสี่สิบห้า กำไรหนึ่งร้อยยี่สิบคุ้ม